เรื่องของความไม่โปร่งใสในระบบราชการเป็นเรื่องซึ่งทุกคนเข้าใจตรงกันว่าเป็นปัญหาที่คนไทยทุกชาติไม่อยากเห็นนะครับในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องอื้อฉาวที่สุดที่คนไทย ฟังกันจนแทบจะหูฉีกก็คือเรื่องของรองมือฉกรองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญารองสุพัฒน์ที่ไปขโมยรูป เรื่องนี้จบดีก็คือจบด้วยรองสุพัฒน์ลาออกแล้วก็มีการตั้งกรรมการสอบสวนไปโทษทางวินัยของท่านได้ยินมาว่าน่าจะรุนแรงแต่ณเวลานี้ท่านลาออกการลาออกแปลว่าท่านยังได้บำเหน็จบำนาญตามปกติอยู่ประชาชนคงยังต้องเดินหน้าส่งเสียเลี้ยงดูท่านต่อไปอยู่แต่นั่นคือกระแสสังคมซึ่งกดดันจนกระทั่งตัวรองสุพัฒน์ซึ่งบางคนเรียกว่ารองมือฉกบางคนเรียกว่ารองมือขโมยที่ไปหยิบรูปมาจากประเทศญี่ปุ่นและเป็นเรื่องอื้อฉาวใหญ่โตเกิดการเข้ามาช่วยเหลือด้วยความรวดเร็วเป็นพิเศษของสถานกงสุลของประเทศไทยเกิดการสั่งการจากไทยไปยังฝั่งเกิดจากการสั่งการของไทยจากฝั่งอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาไปยังสถานกงสุลผ่านกระทรวงการต่างประเทศให้ช่วยกันดำเนินการจนกระทั่งรองสุพัฒน์ได้กลับมาเมืองไทยในเวลาที่ค่อนข้างรวดเร็วใช้ช่องทางของกฎหมายญี่ปุ่นซึ่งมีกฎหมายชะลอการลงโทษจนตัวรองสุพัฒน์ไม่ต้องเข้าสู่ศาลได้กลับมาสู่ประเทศไทยได้ใช้ชีวิตตามปกติจนน่าจะเป็นไปได้ว่าชื่อของท่านอาจจะยังไม่มีทะเบียนอยู่ในประวัติอาชญากรรมของญี่ปุ่นด้วยซ้ำไปเนื่องจากเรื่องทั้งหมดจบโดยที่สถานกงสุลไปเจรจาจนโรงแรมที่ท่านไปขโมยรูปยอมรับค่าเสียหายส่วนฝั่งอัยการได้ยินแบบนี้ก็เลยถอนการดำเนินคดีไปจบแบบยินดีปรีดาสำหรับรองสุพัฒน์แต่จบแบบที่เกิดคำถามมากมายสำหรับสังคมไทยแน่นอนว่าณวันนี้หลายคนคิดตรงกันว่าเรื่องของรองสุพัฒน์เป็นเรื่องซึ่งควรจะจบไปแล้วมีปัญหามากมายเกิดขึ้นแต่ทุกคนเข้าใจตรงกันว่านี่เป็นกรณีซึ่งไม่ควรจะเป็นเยี่ยงอย่างขณะที่เมื่อเกิดเหตุแบบนี้ในช่วงแรก รองนายกสมคิดรองนายกวิษณุหรือแม้กระทั่งพลเอกประยุทธ์ออกมาปกป้องแต่ปรากฏว่าล่าสุดพลเอกวิทยวัฒน์รัชตนันท์ผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งเป็นบุคลากรสำคัญขององค์กรอิสระกลับมีมุมมองแบบที่ไม่น่าเชื่อพลเอกวิทยวัฒน์พูดไว้แบบนี้นะครับว่าในการสัมมนาที่ท่านจัดเองเรื่องเหลียวหน้าแลหลังจริยธรรมตามรัฐธรรมนูญท่านซึ่งเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินและปฏิบัติหน้าที่แทนประธานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยพูดไว้แบบนี้ว่าเรื่องมาตรฐานจริยธรรมเนี่ยเป็นเรื่องซึ่งไม่มีความชัดเจน เป็นเรื่องซึ่งคลุมเครือแล้วท่านก็พูดต่อไปว่าเรื่องของคุณสุพัฒน์ซึ่งไปขโมยรูป ประโยคต่อไปนี้ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมฟังแล้วจะไม่เชื่อแต่ ผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งเป็นองค์กรที่มีหน้าหน้าที่ดูแลจริยธรรมทางการเมืองของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั่นก็คือดูแลจริยธรรมของนักการเมืองพูดอย่างนี้จริงๆในเวทีเสวนาที่ท่านจัดเองว่ามาตรฐานจริยธรรมมันมีความหลากหลายไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะชี้ผิดที่ถูกเหมือนความผิดทางอาญา แล้วท่านก็พูดต่อไปพาดพิงถึงกรณีคุณสุพัฒน์สงวนดีกุลรองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาท่านพูดแบบนี้ว่าการไปขโมยรูปภาพที่ประเทศญี่ปุ่น บางกลุ่มในสังคมไทยบอกว่าต้องเอาถึงตายต้องไล่ออกต้องปรองดองต้องตัดบำเหน็จบำนาญขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งมองว่าลูกผู้ชายหลังอายุ ยี่สิบห้า ต้องเคยมีประสบการณ์เมาเป็นเรื่องธรรมดา ประโยคถัดไปพลพลเอกวิทยวัฒน์พูดต่อว่าคุณสุพัฒน์โชคไม่ดีที่เกิดเรื่องที่ญี่ปุ่น หากเกิดขึ้นที่ประเทศไทยแถวบ้านท่านเองคงไม่มีเรื่องบางคนคิดว่าถ้าไปลงโทษถึงตายก็เป็นเรื่องน่าเสียดายทรัพยากรบุคคลผิดถูกผมไม่ขอพูดแต่ในมุมมองหนึ่งคิดว่าเราควรจะลงโทษด้วยการเอาของไปเป็นประโยชน์ต่อสังคมนี่คือมุมมองที่ไม่น่าเชื่อว่าผู้ตรวจการแผ่นดินบุคลากรซึ่งต้องถือว่ามีอำนาจสูงสุดในการดูแลจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งแน่นอนว่าในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันสนใจเฉพาะนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเท่านั้น กลับมีมุมมองแบบนี้ว่าจริยธรรมเป็นเรื่องไม่ตายตัวและพูดต่อกรณีรองอธิบดีขโมยรูปว่าท่านโชคร้ายที่ขโมยผิดที่ฟังราวกับว่าเรื่องทั้งหมดนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้ารองสุพัฒน์ขโมยรูปที่คาราโอเกะแถวบ้านนั่นคือคำที่ท่านผู้ตรวจการแผ่นดินใช้ไว้จริงๆว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตถ้ารองสุพัฒน์ขโมยรูปที่คาราโอเกะแถวบ้านท่านเรื่องจะเงียบไป นี่เป็นมุมมองที่แสดงถึงความเป็นสองมาตรฐานของเรื่องนี้อย่างถึงที่สุดจริยธรรมซึ่งควรจะใช้กับคนทุกกลุ่มอย่างยกยังไม่มีข้อยกเว้นกลับกลายเป็นว่าผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งมีหน้าที่ดูแลการไม่ทำตามจริยธรรมซึ่งแน่นอนว่ารองสุพัฒน์ไม่ใช่นักการเมือง กฎหมายไปดูท่านไม่เรื่องแบบนี้ไม่ได้แต่ในความเป็นจริยธรรมซึ่งเป็นหลักการสากลผู้ตรวจการแผ่นดินไม่น่าจะเป็นคนที่พูดจาในลักษณะนี้ว่าจริยธรรมเป็นเรื่องไม่มีหลักการและรองสุพัฒน์ทำผิดที่ไปขโมยที่ญี่ปุ่นราวกับว่าถ้าไปขโมยในไทย เรื่องราวนี้จะไม่ฉาวโฉ่และเรื่องราวนี้จะไม่ผิด เรื่องนี้เป็นปัญหายังไงเป็นปัญหาว่าเพราะเพราะว่าผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นองค์กรซึ่งตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยกำลังจะมีอำนาจน้อยลงท่านให้สัมภาษณ์ในรายการ Wake Up Thailand ไว้วันพฤหัสที่ผ่านมาเดี๋ยวลองฟังเสียงนิดนึงเพราะว่าท่านออกมาตำหนิรัฐธรรมนูญใหม่ว่าทำให้ผู้ตรวจการแผ่นดินมีอำนาจน้อยลงปปชมีอำนาจมากขึ้นและองค์กรของท่านสูญเสียอำนาจในการดูแลเรื่องจริยธรรมไปเดี๋ยวลองฟังนิดนึงจะได้เข้าใจว่าเมื่อท่านเรียกร้องให้องค์กรท่านมีอำนาจมากขึ้นเนี่ยตัวท่านเองแสดงความเห็นซึ่งควรจะดูแลเรื่องจริยธรรมจริงๆหรือเปล่าครับ แปลว่าในอนาคตถ้าเกิดประชาชนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดรู้สึกว่าองค์กรอิสระต่างๆไม่ว่าจะเป็นปปชหรือศาลรัฐธรรมนูญกระทำการซึ่งละเมิดประมวลจริยธรรมก็ไปร้องเรียนได้
ถูกต้องครับ แต่ที่ร้องเรียนเนี่ย
ครับ
การเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญก็คือว่า ต้องไปสู่ที่ปปชเท่านั้นนะครับ
อื
ต้องไปร้องที่ปปชเพราะ
ม
อ๋อ
อำนาจหน้าที่นี้แต่เดิมเนี่ยเป็นของผู้ตรวจการแผ่นดินตามรัฐธรรมนูญห้าสิบนะครับ
ครับ
การตรวจสอบจริยธรรมเคยเป็นของผู้ตรวจการแผ่นดิน แต่รัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย จะไปอยู่ที่ปปชเท่านั้น
ฟังดูเหมือน
ทางเดินครับเชิญครับ
ครับ ฟังดูเหมือนท่านผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ค่อยเห็นด้วยกับการที่อำนาจนี้ไปอยู่ที่ปปชหรือเปล่าครับ
คือมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าในสมัยรัฐธรรมนูญ ห้าสิบ เนี่ย การกลั่นกรองเบื้องต้นนะครับที่บอกว่ามีคำร้องเรียนเรื่องของการละเมิดจริยธรรม
ครับ
ทางร้ายแรงไม่ร้ายแรงสามร้อยกว่าเรื่องตลอด เก้า ปีที่ผ่านมานะฮะตั้งแต่ปี ห้าหนึ่งถึงห้าเก้าเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
เอ่อมีทั้งเรื่องร้ายแรงและไม่ร้ายแรง แต่ถ้าเรื่องใดที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเห็นว่าเป็นเรื่องร้ายแรง ก็ต้องมีทางเดินต่อก็คือส่งไปให้ที่ ปปชครับ
ครับ
รัฐธรรมนูญเก่าก็บอกว่าเมื่อปปชเห็นพ้องด้วยว่าเป็นเรื่องที่ เอ่อจะละเมิดจริยธรรมร้ายแรงทางเดินต่อไปก็คือส่งไปถอดถอน
ครับ
ที่สภานะครับ
ผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นมุมมองคนซึ่งกลัวว่าการดูแลเรื่องจริยธรรมตามรัฐธรรมนูญใหม่อาจจะย่อหย่อนลงเพราะผู้ตรวจการไม่ได้ยุ่งต่อไปปปชเป็นองค์กรซึ่งมีอำนาจสูงสุดแต่เมื่อฟังมุมมองที่ท่านพูดในงานเสวนาของท่านเองมุมมองที่ท่านมีต่อการขโมยรูป สมควรแล้วที่ท่านจะไม่มีอำนาจในการดูแลเรื่องจริยธรรมต่อไปเพราะมุมมองของท่านทำให้การมีจริยธรรมหรือไม่มีเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องสองมาตรฐานมันกลายเป็นเรื่องซึ่งถ้าไปอยู่ในญี่ปุ่นคุณอย่าขโมยแต่ถ้าอยู่ในเมืองไทยคุณขโมยได้นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวังจะได้ยินจากองค์กรอิสระซึ่งมีหน้าที่ดูแลการปฏิบัติตามจริยธรรมต่อให้คนนั้นคนนั้นจะไม่ได้ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ตามสองมาตรฐานของวงการคนชั้นสูงไทยแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนในมุมมองที่ผู้ตรวจการมีต่อรองอธิบดีสุพัฒน์ซึ่งขโมยรูปในช่วงที่ผ่านมา โดยช่วงหน้าผมจะคุยเรื่องถัดไปนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีการพูดกันเยอะว่าตำรวจมีไว้ทำไมวันนี้เราจะคุยกันเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของคนไทยอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นเหยื่อของตำรวจเป็นคนซึ่งไม่ได้ทำอะไรผิดติดคุกไปฟรีๆหนึ่งปีแปดเดือนโดยมีตำรวจผู้ใหญ่ในเวลานี้เป็นตัวละครเล่นใหญ่ในเวลานั้นพลตำรวจโทสานิตตำรวจใหญ่ของนครบาลเป็นคนทำคดีนี้ตอนนี้ศาลตัดสินว่าคนคนนั้นติดคุกฟรียี่สิบเดือนเดี๋ยวคุยกันช่วงหน้าครับ
กลับมาอีกครั้งกับ Home Makeover ซีซั่นสอง คุณอาจเป็นผู้โชคดีที่ได้ปรับปรุงบ้านฟรี เพียงคุณเป็นสมาชิกบัตร Home Card จาก Home Pro คุณจะได้เปลี่ยนชีวิตอย่างที่คุณคาดไม่ถึง โดยทีมงานมืออาชีพจาก Home Service สมัครง่ายๆที่ ไลน์ Application at Home Makeover ที วี ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ
เราคนไทยได้ยินกันมานานนะครับเรื่องคำถามว่าตกลงตำรวจมีไว้ทำไมวันก่อนผมคุยเรื่องนี้ในรายการ Wake Up Thailand โฆษกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าตำรวจมีไว้เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชนแต่เราก็รู้ดีว่าในช่วงต้นปีที่ผ่านมามันมีเรื่องฉาวเยอะไปหมดที่ตำรวจกลายเป็นผู้ซึ่งไม่ได้บำบัดทุกข์บำรุงสุขตำรวจกลายเป็นผู้ซึ่งบำบัดสุขบำรุงทุกข์มีเรื่องของครูแพะมีเรื่องของตำรวจผู้ใหญ่ที่อุ้มฆ่าน้องหญิง คดีสาวทอมที่ราชบุรีและวันนี้เกิดเรื่องใหม่ขึ้นมาอีกเป็นคดีซึ่งเกี่ยวพันกับการโจรกรรมการขโมยเงินยาวนานย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นเรื่องซึ่งมีตัวละครหลายฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องย้อนไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดการโจรกรรมครั้งใหญ่นะครับเกิดการโจรกรรมที่หลายคงหลายท่านคงจำกันได้ว่าเป็นเรื่องของบริษัทขนเงินแห่งหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าบริษัทแซมโก้ บริษัทแซมโก้เกิดเหตุขโมยถูกปล้นค่อนข้างต่อเนื่องในจังหวัดชลบุรีและจังหวัดอื่นๆในช่วง ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า บังเอิญว่าใน สามสิบเอ็ด วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดการปล้นครั้งหนึ่งในการปล้นของรถบริษัทแซมโก้มีการเอาเงินไปทั้งสิ้นประมาณหกล้านเจ็ดแสนบาทเป็นการปล้นในแถบจังหวัดชลบุรี ผู้เสียหายคือบริษัทแซมโก้ซึ่งขนเงินจำนวนดังกล่าวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีบุคคลที่เกี่ยวข้องคือนายเจริญเทพวงศ์พร้อมพวกสามคนใช้ปืนปล้นรถขนเงินของบริษัทแซมโก้หกล้านเจ็ดแสนบาทหายไปจากนั้นเนี่ยก็ขับรถหนีไปตามเส้นทางชลบุรีบ้านบึงนั่นคือเรื่องข้อเท็จจริงของเรื่องที่เกิดขึ้นเรื่องนี้ปรากฏว่าในวันเกิดเหตุมีตำรวจเข้าไปดำเนินการอย่างรวดเร็วพลตำรวจโทชัยณรงค์กีรติขจรผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพูดทันทีณวันที่มีการปล้นวันนั้นว่ารู้เบาะแสคนร้ายแล้วปล้นปุ๊บสามสิบเอ็ดกรกฎาคมรองผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่ารู้เบาะแสคนร้ายแล้วพูดทันทีว่าเนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกับกลุ่มที่ปล้นในวันที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเหตุการณ์ปล้นเกิดกรกฎาคมห้าเจ็ดท่านพูดในวันเดียวที่เกิดการปล้นว่าเป็นกวนปล้นกลุ่มเดียวกับพฤศจิกาห้าหกปรากฏว่าหลังจากนั้นด้วยการทำงานที่โดดเด่นของกลุ่มตำรวจสิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดชายไทยคนหนึ่งชื่อว่าคุณธนชัยยานูถูกจับกุมตัว ยี่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดมีการแถลงข่าวจับกุมผมอยากจะให้ท่านผู้ชมดูภาพบุคคลซึ่งอยู่ในรูปนี้ไว้ชัดๆตำรวจซึ่งอยู่ในรูปนี้พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรตอนนี้ท่านโด่งดังในฐานะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลณเวลานั้นท่านดำรงตำแหน่งรักษาการผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองท่านนำชายคนนี้คือคุณธนชัยณเวลานั้นท่านผู้ชมสังเกตคุณธนชัยก้มเดี๋ยวลองฟังเสียงนิดนึงดูก็ได้ครับ
ที่เห็นนะฮะ ในภาพวงจร
นี่คือเสียงของพลตำรวจโทสานิตวันนั้นท่านเป็นผู้บรรยายเหตุการณ์ท่านเล่าเป็นฉากๆว่าคุณธนชัยเป็นหนึ่งในกวนปล้นท่านเล่าต่อไปว่าคุณธนชัยปลอมตัวเป็นคนขาเป๋ท่านเล่าต่อไปว่าคุณธนชัยเป็นคนดูต้นทางและเมื่อมีการปล้นเสร็จคุณธนชัยขึ้นรถปิกอัพร่วมกับคุณเจริญแล้วทำหน้าที่โปรยตะปูจนตำรวจตามไม่ได้ ท่านผู้ชมคงเห็นภาพของคุณธนชัยในภาพเมื่อสักครู่นี้ว่าคุณธนชัยก้มหน้านี่คือภาพของการไปทำแผนบันทึก การทำสำนวนคุณธนชัยถูกเจ้าหน้าที่ให้ไปทำภาพดังกล่าวพลตำรวจโทสานิตซึ่งณวันนั้นท่านเป็นพลตำรวจตรีเป็นผู้บัญชาการตำรวจที่ในพื้นที่ที่ action อย่างเต็มที่ปรากฏว่าณเวลานั้นตำรวจบอกว่าคุณธนชัยเป็นหนึ่งในเพื่อนร่วมแก๊งคดีนี้มาถึงศาลชั้นต้นในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศาลยกฟ้อง ปรากฏว่าเนื่องจากเนื่องจากศาลยกฟ้องแต่ศาลยังให้คุณธนชัยอยู่ในเรือนจำต่อไป คุณธนชัยในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศาลชั้นต้นยกฟ้องแต่ศาลยังบอกให้อยู่ในเรือนจำต่อไป ระหว่างรอการอุทธรณ์ คุณทวัฒน์คุณธนชัยเสียเวลาเสียอิสรภาพในชีวิตจนกระทั่งถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ปรากฏว่าศาลอุทธรณ์ตัดสินยืนยันตามศาลชั้นต้นว่าคุณธนชัยไม่มีความผิด คุณธนชัยเสียอิสรภาพไปเป็นเวลาหนึ่งปีแปดเดือนในคดีซึ่งณ วันนั้นคือวันที่สิงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลตำรวจตรีสานิตมหาถาวรเล่นใหญ่เล่าเป็นฉากๆว่าคุณธนชัยเป็นกวนปล้นเป็นกวนดูต้นทางเป็นกวนปลอมตัวเป็นคนขากระเพกเป็นกวนควักปืนไปมอบไปบังคับให้พนักงานมอบเงินให้แล้วก็ โยนเรือใบไปณเวลานี้ ตัวก่อเหตุตัวจริงตำรวจยังจับไม่ได้นายเจริญเทพวงศ์ปลายปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ตำรวจยอมรับเองว่ายังจับไม่ได้ส่วนคนที่ถูกจับได้คือคุณธนชัยศาลตัดสินว่าไม่มีความผิดวันนี้คุณธนชัยออกมาจากเรือนจำและกำลังเรียกร้องความเป็นธรรมอยู่ผมอยากให้ท่านผู้ชมฟังเสียงของคุณธนชัยจะได้เห็นเสียงของคนซึ่งถูกละเมิดเสรีภาพถูกปล้นอิสรภาพไปเป็นเวลาหนึ่งปีแปดเดือนโดยที่เขาไม่ได้ทำอาชญากรรมอะไรเลยเดี๋ยวลองฟังเสียงคุณธนชัยดูก่อนครับ
แล้ววันที่ตำรวจเข้าไปควบคุมตัวช่วยเล่าตรงนั้นให้ฟังหน่อยอะค่ะว่าตอนนั้นเราทำอะไรอยู่แล้วเขาเข้ามาในลักษณะไหน
ก็ คือว่าวันที่ผมโดนจับใช่ไหมครับ ก็ ผมก็ทำงานปกติก็ขี่รถเครื่องไปที่ทำงานไปรษณีย์ แล้วก็มี ชุดนอกเครื่องแบบ มาจับผมไป
มีการแสดงตัวหรือว่าแสดงหมายจับหรืออะไรก่อนนะคะ
ไม่มีครับบอกเขาทงเขาปิดตาผมด้วย เอาเสื้อของไปรษณีย์ของผมมาปิดตา ครับผม
แล้วก็พาไปนั่งในรถอะ
ใช่ครับนั่งในรถ
แล้วว่ามีการบังคับทำร้ายร่างกายให้เรายอมรับสารภาพจะเราต้องต้องยอมรับหรือเปล่าหรือว่ายังไงบ้าง
นั้น
คร่าวๆก็ได้ค่ะ
มีครับแต่ว่าไม่ขอเจาะเรื่องรายละเอียดนะครับ
เพราะว่ามีการให้การในชั้นศาลแล้ว
อ่ามีการให้จัดศาลศาลอยู่แล้วครับ ตอนที่จับกุมผมก็แถลงข่าว ก็ทำให้ผมแล้วก็ ญาติผมเสียหายแล้วก็ที่ทำงานด้วยไปรษณีย์ยะคีรีเสียหายด้วยครับ ก็ วันนี้ผมก็ ไม่มีงานทำไม่มีอะไรเลยครับผม
นั่นคือเสียงของคุณธนชัยชายหนุ่มซึ่งไม่ได้ทำอะไรผิดชายหนุ่มซึ่งณเวลานั้นอยากจะมีความใฝ่ฝันทำงานเป็นไปรษณีย์วันนี้คุณธนชัยได้ออกจากเรือนจำมากราบพ่อเป็นที่รัก แต่การถูกจับกุมโดยที่คุณชนะชัยไม่มีความผิดทำให้คุณธนชัยเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างภาพที่เราเห็นไปในช่วงแถลงข่าวคุณธนชัยถูกแถลงราวกับเป็นอาชญากรหลักราวกับว่าเจ้าหน้าที่มั่นใจในหลักฐานทั้งหมดแล้วแล้วเป็นการแถลงโดยที่ตำรวจใหญ่ซึ่งยังมีบทบาทอยู่ในวงการสีกากีเวลานี้เป็นคนสำคัญในการแถลงข่าวเล่าเรื่องราวทั้งหมดมาชัดเจนเห็นภาพว่าคุณธนชัยปิดบังใบหน้ายืนอยู่หน้าโลตัสเป็นคนโปรยตะปูเรือใบเล่าเป็นฉากๆจนสังคมณเวลานั้นประนามคุณธนชัยจนคุณธนชัยอยู่ในเรือนจำครอบครัวเสื่อมเสียชื่อเสียงถูกสังคมประนามว่าเป็นอาชญากร ขณะที่ณเวลานี้ คนปล้นตัวจริง นายเจริญตำรวจมีชื่อมีชื่อมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงวันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ยังลอยนวลยังจับไม่ได้แต่คุณธนชัยซึ่งไม่ได้ทำอะไรผิดถูกจับถูกบังคับโดยเจ้าหน้าที่ให้ไปทำแผนประกอบคดี ผู้สื่อข่าวถามต่อไปนะครับว่าในเมื่อคุณธนชัยไม่ได้เป็นคนกระทำอาชญากรรมดังกล่าวทำไมถึงทำแผนดังกล่าวได้คุณธนชัยตอบแบบนี้ว่าที่ทำได้เพราะว่าตำรวจบอกก่อนว่าให้ทำอะไรเมื่อถึงจุดไหน นี่คือการละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนโดยผู้ที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมครั้งสำคัญของประเทศไทยไม่ต่างกับกรณีที่มีเรื่องครูแพะไม่ต่างกับกรณี พันตำรวจเอกของราชบุรีอุ้มฆ่าน้องหญิงเกิดเรื่องราวในลักษณะเดียวกันและเป็นความละเมิดกระบวนการยุติธรรมแบบที่ผู้บริสุทธิ์ต้องอยู่ในเรือนจำหลังจากศาลชั้นต้นตัดสินว่าพ้นผิดแล้วนี่ก็เป็นปมถัดไปอีกว่าทำไมถึงมีวิธีเอาคนอยู่ในเรือนจำต่อไปในเวลาที่ศาลชั้นต้นบอกว่าพ้นผิดวิธีการตัดสินคนลักษณะนี้ให้อยู่ในศาลต่อไประหว่างรอการอุทธรณ์ จะยุติได้หรือยังนั่นคือปัญหาประการที่สองที่ตามมาอยากให้ฟังเสียงทนายนิดหนึ่งเพราะทนายเล่าเรื่องนี้ได้ดีว่าทำไมคุณธนชัยยอมติดคุกเป็นเวลาเกือบสองปีหนึ่งปีแปดเดือนแล้วไม่สู้ความอะไรเลยเป็นเวลานั้นอะไรทำให้คุณธนชัยยอมอยู่ในสภาพแบบนั้นลองฟังเสียงทนายดูครับ
ทุกคนในประเทศนี้รับรู้ว่าเขาคือผู้ร้าย คือสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือเขานึกถึงวันที่เขาถูกจับ แล้วถูกนำตัวออกมาแถลงข่าว เป็นข่าวใหญ่โตทุกคนในประเทศนี้รับรู้ว่าเขาคือผู้ร้าย ตำรวจนำเขาออกมาแถลงข่าว แต่พอเขาถูกตัดสินยกฟ้องก็คือเขาเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ย เขาก็อยากให้ตำรวจแถลงข่าว ให้เขาเหมือนกันว่าเขาคือผู้บริสุทธิ์ศาลยกฟ้องเขาแล้วนะ เพื่อที่ประชาชนคนไทยจะได้รู้ว่าเขา ไม่ใช่ผู้ร้ายที่แท้จริง เขาคือผู้บริผู้บริสุทธิ์ในคดีนี้
คุณชนะพลซึ่งเป็นทนายของคุณธนชัยเล่าให้ฟังต่อแบบนี้นะครับว่าจริงๆช่วงแรกของคดีเนี่ยคุณธนชัยเกือบจะ รับสารภาพว่าตัวเองทำผิด ทำไมคุณธนชัยคิดแบบนั้นเพราะว่ามีผู้แนะนำแบบนี้ว่าติดคุกไม่กี่ปีก็ออกมาแล้ว คุณธนชัยตอนแรกประเมินว่าสู้กับตำรวจสู้กับกระบวนการยุติธรรมคงจะยากช่วงที่อยู่ถูกจับกุมอยู่ในชั้นสอบสวนยังต้องขอร้องให้ส่งไปเรือนจำเพราะว่าญาติไม่สามารถเยี่ยมได้จนกระทั่งทนายเข้าไปบอกคุณธนชัยว่าให้สู้วันนี้คุณธนชัยได้อิสรภาพอย่างที่คุณธนชัยสมควรได้แล้วแต่อิสรภาพที่คุณธนชัยสูญเสียไปเป็นเวลาหนึ่งปีแปดเดือนบทบาทของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เล่นใหญ่เอาตัวคนไม่ผิดมาแถลงข่าวประจานราวกับเป็นการจับอาชญากรตัวเอในการปล้นเงินของบริษัทแซมโก้ซึ่งจากปี ห้าสิบ จนถึงปี ห้าสิบเก้า มีการปล้นลักษณะเดียวกันอย่างน้อย หก ครั้งรวมเป็นเงินเกือบ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านบาทนี่คือคำถามตอบไปถึงประสิทธิภาพการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจคำถามว่าตำรวจไทยมีไว้ทำไมสำหรับตำรวจคำตอบคือมีไว้เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแต่สำหรับประชาชนซึ่งเป็นเหยื่อของกระบวนการยุติธรรมที่ปราศจากความยุติธรรมในลักษณะนี้ บทบาทของตำรวจเป็นเรื่องที่ต้องมีคำอธิบายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาที่ ตำรวจใหญ่ซึ่งดูแลคดีนี้อยู่ณเวลานั้นท่านเป็นแค่พลตำรวจตรีแต่ณเวลานี้ท่านเป็นพลตำรวจโทท่านดูแลคดีใหญ่อีกหลายคดีในลักษณะเดียวกันคดีอุ้มฆ่าน้องหญิงท่านเคยบอกว่าจะเอาทหารที่อุ้มฆ่ามาจับตัวให้ได้ภายในสิ้นเดือนมกรามีคำถามมากมายว่าท่านต่อสู้เพื่อความยุติธรรมจริงๆแค่ไหนอย่างที่สังคมคาดหวังจากท่านในช่วงที่ผ่านมา